ขอนอบน้อมแด่องค์พระรัตนตรัย อันเป็นสรณะที่พึ่งอันสูงสุดของเราชาวพุทธ ขอเจริญศรัทธาสัมมาปฏิบัติ ไปยังคณะ ครูบาอาจารย์ญาติโยมท่านสาธุชนทั้งหลาย ที่ติดตามรับฟัง ธรรมะมีสติ อันเป็นไปกับแนวทางของการเจริญวิปัสสนากรรมฐาน ทางเฟซบุ๊กไลฟ์สดนะของทาง มาทองวิทยาราม บ้านทรัพย์เจริญ ตำบลโนนท่อน อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น แล้วก็จาก วัดป่าธรรมชาติบ้านหลังโนนชาติตำบลโนนอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่น ก็ได้ออนไลน์ในนามของ เฟซบุ๊กไลฟ์สดของพระอาจารย์ ในช่วงเย็นๆของวันนี้ บรรยากาศช่วงเย็นที่วัดทองวิทยารามวันนี้ก็ เงียบสงบดี เหมาะแก่การเจริญสมณธรรม ในการฝึกกายฝึกวาจาฝึกใจ ไม่หนาวเกินไปแต่ก็ไม่ร้อนเกินไป ช่วงนี้บรรยากาศของการใช้ชีวิต ก็ต้องเป็นไปอย่างระมัดระวัง ในเรื่องของการ ดูแลเรื่องสุขภาพนะ ร่างกายสังขาร วันนี้ มี ผู้ปรารถนาดีส่งคลิปมาให้ดู จากมหาวิทยาลัยมหิดล อันนี้เขาประกาศออกมาแล้วนะ นะว่ากระชายกระชาย กระชายขาวเนี่ยนะ กระชายขาวหรือว่า น่าจะกระชายขาวนะ เขาบอกมันมีสารสกัดต้านโควิดได้โดยเด็ดขาดเลยนะ ตอนนี้เขากำลังจะผลิตเป็นยาอยู่ อันนี้ก็เป็นพืชสมุนไพรไทยนะที่เราเอามาทำขนมจีนอยู่นะ ถ้าใครเคยกินขนมจีนมันจะมีกระชายขาวๆอ่ะ กระชายขาวเนี่ยก็บอกว่าต้านเชื้อไวรัส โควิดได้ ประเทศไทยก็ ก็มียาดีๆเยอะนะนะยาดีๆเยอะ ฉะนั้นพวกเราก็ ต้องทำงานวิจัยกันให้มากขึ้น แล้วก็ผลิตขายนะทั้งไทยทั้งเทศเลยนะ อันนี้พูดถึงเรื่องข้อดีของของโรค นะจริงๆมันก็สู้ สู้กันกับมนุษย์นะ นะจริงๆสมุนไพรนะมันเป็นยาอยู่แล้วแต่ว่าเราจะไปค้นเอาตัวไหนมาใช้ แค่นั้นเอง วันนี้นะ ก็ อยากจะนำพระสูตร ว่าด้วยเรื่องของ นะพระสูตร มาเล่าสู่พวกเราฟัง โดยเฉพาะพระสูตรนี้เรียกว่าอุปเนยสูตรนะ สูตรที่ว่าด้วย <coughs> สิ่งที่ถูกนำไป พระสูตรนี้ เทวดาไม่ได้ถามปัญหากับพระพุทธเจ้านะ เป็นเพียงแต่แสดงความคิดเห็นของของตนนะ คือแสดงทัศนะของเทวดานะนะเทวดา แล้วก็ จะฟังว่าพระพุทธเจ้านั้นทรง จะแสดงหรือเทศนาว่าอย่างไร เทวดานั้นก็จะได้จดจำเอาไว้นะ เทวดากล่าวว่า ชีวิตถูกชรานำไป ถูกความชรา อายุเล่าก็สั้นนักนะอายุก็สั้น ชรานำไปแล้วอายุก็สั้นอีก ผู้ที่ถูกความชรานำไป คือความแก่นะนะ ใครๆก็ไม่สามารถต้านทานไม่ได้คือไปขัดขวางไม่ได้นะความชรามันปรากฏ เห็นภัยดังกล่าวนี้ เห็นภัยดังกล่าวนั้นในความตาย <coughs> ก็ควรจะทำบุญ ทั้งหลาย อันจะนำสุขมาให้ตนนี่อันนี้เขาบอกว่า เทวดาบอกว่าอย่างนั้นนะเออ พระพุทธเจ้ารับสั่งเพิ่มเติมในเรื่องที่เทวดาพูดว่า <coughs> ชีวิตถูกชรานำไปอายุก็สั้นนัก ผู้ที่ถูกชรานำไปใครๆจะต้านทานไม่ได้ ไว้ได้ก็ไม่มี เมื่อเห็นภัยดังกล่าวนั้น ในความในเพราะความตาย ปรากฏอยู่ผู้มุ่งสันติจริงๆพึงละ โลกามิตเสีย อันนี้พระพุทธเจ้าตรัส ต่อจากเทวดา ข้อความในพระสูตรนี้ มีคำกล่าวของนักปราชญ์ในสมัยก่อนนั้น ท่านลงความเห็นกันว่า พระพุทธเจ้าเราก็ไม่ได้คัดค้านอะไรนะทรงแสดงแล้วก็ทรงยอมรับในความจริงในระดับนั้น นะพุทธศาสนา ของเรา ได้รวบรวมเอาซึ่งพุทธสุภาษิตสาวกภาษิต อิสิภาษิตนะเทวดาภาษิตหรือภาษิตโบราณเป็นต้น คำกล่าวในบทนี้เทวดา แสดงความจริงของชีวิตเนี่ยที่ทุกคนต้องประสบ พระพุทธเจ้าจึงทรงรับสั่ง ตรง กับเทวดานะที่กล่าวนั้นนะ ท่านก็ตัดเหมือนกับเทวดาแต่ว่าเสริม ในส่วนที่เทวดาพูดถึงอีกนะ ในส่วนที่สองท่านบอกว่าสัจจะแห่งชีวิตเหล่านี้ ทุกคนจะต้อง มองเห็นภัยนะมองเห็นเป็นภัย คือทั้งชีวิตชรามรณะนะที่จะเกิดขึ้นแก่ชีวิต เพราะชรามรณะพร้อมที่จะปรากฏตัวออกมา โดยเฉพาะมรณะ จะเข้าไปตัดชีวิตคนเมื่อใด ไม่มีใครกำหนดไว้ ในความเห็นของเทวดานั้น เมื่อมองเห็นภัยเช่นนี้แล้ว ควรทำบุญที่นำสุขนะนำความสุข มาให้ตน โดยพูดไปตามความรู้สึกของท่านเองนะหมายถึงของเทวดานะ เพราะที่ท่าน เป็นสุขอยู่นั้นเพราะได้ทำบุญไว้ในการก่อนอ่าอันนี้เพราะว่าเทวดาได้ระลึกถึงว่าบุญ ทำบุญไว้นั่นแหละที่ได้มาเกิดเป็นเทวดา คราวนี้เรามาเข้าใจความหมายคำว่าบุญ ในความหมายของพุทธศาสนานั้นท่านจำแนกไว้เป็นสองส่วนก็คือหนึ่ง บุญอันเป็นส่วนเหตุนะส่วนที่เป็นเหตุนะ หมายเอาเจตนาอันประกอบด้วยกุศลที่เกิดขึ้น ทำหน้าที่ขจัดกิเลสให้ออกไป ตามสมควรเจเตเจตนานั้นๆเช่นจาคะเจตนาเกิดขึ้น เจตนาที่จักสละนะ บริจาคนะก็จะทำหน้าที่ขจัดโลภะออกไป มัจฉริยะออกไปคือความตระหนี่ออกไปเนี่ย เรียกว่าจาคะเจตนาพอจาคะเจตนาเกิดก็ละความโลภ แล้วก็ความตระหนี่ออกไป หรือว่าเมตตาจิตเกิดขึ้นนะ ขจัดความพยาบาทออกไปนะอันนี้จัดเป็นบุญส่วนเหตุนะ บุญในส่วนเหตุที่จะเกิดขึ้น บุญที่เป็นส่วนผลก็คือความสะอาด ความสงบ ที่เกิดขึ้นหลังจากที่ได้ทำบุญไปแล้ว ทำให้คนนั้นได้รับความสุขใจ อย่างที่รับสั่งว่าเธอทั้งหลายอย่าได้กลัวบุญเลย เพราะว่า คำว่าบุญบุญนี้เป็นชื่อ แห่งความสุขเห็นไหม เป็นชื่อแห่งความสุข ต่อมาบุญนี้เป็นส่วนหนึ่งแห่งกุศล ที่เทวดาหมายถึงนั้นหมายเอาบุญทั่วไปมีทานเป็นต้น บุญเหล่านั้นท่านเรียกว่าวัตตคามินีกุศล เป็นความดีที่อำนวยผลให้คนมีภพชาติที่ประณีตขึ้น ตามสมควรแก่กุศลนั้นๆในวัฏสงสาร คือได้รับอานิสงส์ของความ แตกต่างของการมี ของการทำบุญนะนะทำให้มันประณีตขึ้นนะนะ พระผู้มีพระภาคเจ้ารับสั่ง เปลี่ยนข้อความในพระคาถาว่าโลกา มิสัง ปะชะเห สันนิเขนิเปโขนะ แปลว่าผู้มุ่งสันติจริงๆ พึงละโลกามิตเสีย ทั้งนี้ก็เพื่อทรงแสดงให้เห็นว่าพุทธศาสนา หาได้มีหลักธรรมในระดับวัตตะ คามินีกุศลเพียงประการเดียวไม่ คือหมายถึงการยกระดับของภพภูมิหรือภพชาติของคนนะนะ เพราะกุศลระดับนี้จะมีความสุขอย่างไรก็ตามก็เป็นสุขที่เป็นโลกิยะสุข เท่านั้นนะที่เป็นไปในกระแสของกิเลสนะ คือมันเจืออยู่ด้านหน้ากิเลสอยู่มันก็ยังมีทุกข์อยู่นั่นเอง ต้องการจะแสดงเห็นว่าความสุขที่เรียกว่าสันติสุขจริงๆนั้นมีอยู่ ในพุทธศาสนา อันเป็นส่วนวิวัตคามินีกุศล ซึ่งจะเกิดขึ้นได้ด้วยการละเหยื่อแห่ง แห่งโลก ก็คือวัตถุกามทั้งหลายออกไป นั่นก็คือนิพพานนั่นเองนะ วัตถุกามคืออะไรวัตถุกามก็คือรูป เสียงกลิ่นรสสัมผัสนั่นเอง ธรรมารมณ์ ต่อมานะท้ายสุดนะตอนท้ายบทของพระสูตร ไม่ปรากฏว่าเทวดามีความเห็นอย่างไร แต่เป็นไปได้ว่าในข้อที่ช่วยให้เทวดานั้นหยุดความชื่นชมยินดีในวัฏฏะ คามินีกุศล เกิดมุ่งผลที่สงบสุขประณีตขึ้นไปกว่าที่ตนกำลังประสบอยู่คือสันติสุขคือนิพพาน นะ ถ้าว่าไปแล้วใน <coughs> พระสูตรนี้ที่ว่าด้วยอุปเนยสูตรเนี่ย ก็พูดถึงความสุขนะที่ปรากฏอยู่ในภพภูมิ นั่นเองนะ ภพภูมิของเทวดา ท่านก็เห็นความสุข ของของตัวท่านเองที่ได้รับอานิสงส์แล้วก็นำมา กล่าวให้พระพุทธเจ้านั้นทรงมีความเห็นกับท่านว่าอย่างไรแล้วก็ ส่วนหนึ่งก็เพื่อจะให้ พระพุทธเจ้านั้น ทรงแสดงธรรมที่สูงขึ้นไปอีกเพื่อท่านจะได้ ขวนขวายในกิจที่ดีขึ้นนะ พระองค์ก็ทรงแสดงให้ละ ความยินดีในภพในภูมิที่เกิดอยู่นั่นแหละ ให้สูงขึ้นไปอีกก็คือเข้าถึงมรรคผลนิพพาน ฉะนั้นพอพูดถึงเรื่องมรรคผลนิพพานเนี่ย นะล่วงมา สองพันห้าร้อย กว่าปีแล้ว สองพันห้าร้อย ตอนนี้ก็หก หกสิบสี่แล้ว ถ้าเรามองให้ลึกซึ้งลงไปพระนิพพานก็ยังมีอยู่นะในปัจจุบันนี้ หลักการปฏิบัติเพื่อให้เข้าถึงพระนิพพานก็ยังมีอยู่ ก็เหลือแต่ว่าเราจะภาคเพียรปฏิบัติ ตั้งใจสนใจเข้าใจในวิถีแห่ง มรรคผลนิพพานมากน้อยแค่ไหน ฉะนั้น เราในฐานะผู้ไม่ประมาท ก็ควรจะเร่งรัดตัดตรง ไปสู่มรรคผลนิพพาน อันจะเป็นเหตุเป็นปัจจัยในการ ได้รับประโยชน์จากการ สร้างบุญบารมี ของการเป็นผู้รู้ ผู้เข้าใจในกระแสของ วัฏสงสาร การมีประสบการณ์ <coughs> ในเรื่องของทุกข์ ก็จะทำให้เราไม่ประมาทในการใช้ชีวิต เพราะชีวิตของคนเรานั้นก็มีเกิดมีแก่มีเจ็บมีตายอยู่อย่างเนี้ย ซ้ำๆซากๆอยู่อย่างนี้ อันนั้นผู้ที่หวังความเจริญก้าวหน้าของใจ คือยกระดับจิตใจของเราให้สูงขึ้นไปเรื่อยๆก็จะได้ชื่อว่าเป็นผู้ ปรารถนาดีกับตนเองรักตนเอง เข้าใจในชีวิต ในการเกิดแก่เจ็บตายของชีวิตเนี่ย ฉะนั้นผู้ที่หวังความ เจริญของ กุศลเบื้องสูง ก็คือการฝึกเจริญจิตภาวนาเนี่ยเหมือนเราฝึกอยู่เนี่ย ดูอาการพองอาการยุบอาการนั่งอาการถูกชาเหน็บเจ็บปวดเมื่อยตึงเกร็งสุขทุกข์เฉยๆเราก็ดูเราก็รู้เราก็เห็นเราก็เข้าใจมัน ฝึกให้เข้าถึงรูปถึงนาม ให้เห็นรูปเห็นนามตามความจริง ว่ารูปนามนี้มันเป็นอย่างไร ไม่ควรเข้าไปถือยึดมั่นถือมั่น ว่าเป็นเราว่าเป็นของเรา อันนี้ก็ฝากเป็นข้อคิดนะคติธรรมช่วงเย็นของวันนี้นะ เพื่อจะได้เข้าใจ มากขึ้นในการ ฝึกหัดปฏิบัติตน สั่งสมไปทีละเล็กทีละน้อยไป นะการภาวนานั้น นะอุปมาเหมือนน้ำซึม นะทีละหน่อยทีละหน่อยไป เหมือนเข็มนาฬิกา มีนาทีเดินไม่หยุดก็เป็น นาทีเป็นชั่วโมง นะเหมือนข้าวเรามีข้าวเม็ดหนึ่งถ้าเราไปปลูกมันงอกขึ้นมาเราก็ดูแลรักษา เราก็จะได้ต้นข้าว ดูแลไปเรื่อยๆข้าวก็จะออกดอกออกผลเป็นรวงข้าว เราก็จะได้ข้าวเพิ่มขึ้น ตามลำดับ อันนี้ก็เป็นอุปมาเปรียบเทียบ ในภาคส่วนของกุศลที่จะเกิดขึ้น กับผู้ที่เข้าใจในกระแสของรูปนามตามธรรมดา ที่ปรากฏอยู่ตามความเป็นจริง ก็จะไม่ประมาท ช่วงต่อไปก็นั่งเจริญสติภาวนาไปก่อนสักครู่หนึ่งก่อนที่เราจะ แผ่เมตตาร่วมกัน พอสมควรแก่เวลา หันธรรมยังอุทิสนาทิทานคาทายโยปนามาเส อิมิ นาปุญญกัมเมนะอุปัชฌายาคุณุตตระอาจาริยุปการาจมาตาปิตาจยาตากาปิยมะมัง ชาคุณาวันตานาราปิจะพัมมามาลาจะอินทาจตุโลกปาลาจะเทวตายโมมิตามนุสสาจะมัจจตาเวริกาปิจะสัพเพสัตตา สุขีโหนตุปุญญานิกกตานิเมสุขังจติวิตังเตตุจิปังปาเปทโวมะตังอิมินาปุญญกัมเมนะ นาเจตานังเยสันตาเนหินาธัมมายาวะนิพพานะโตมะมังนาสันตุสัพพทาเยวายาถา อุชุจิตตังสติปัญญาสันเรโควิริยังมีนามาราระวันตุโนกาสังกาตุนจาวิริเยสุเม บารุตตโมนาโทปัจเจกพุทโธจะสังโฆนาโทตะโรมะมังเตโสตะมานุภาเวนะ มาโรกาสังระวันตุมา อังสุขิโตโหมิ ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุข ปราศจากเวรภัย อุปสรรค อันตรายใดๆ บริหารตน ให้มีความสุข ด้วยอำนาจบุญกุศลนี้ ขอให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้พบกัลยาณมิตรที่ดี ที่มีสัมมาทิฏฐิ กัลยาณมิตรที่ดี ที่คบหากันอยู่แล้ว ขอให้มีความสุข โดยการเจริญสติ ขอให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย ดำรงธาตุขันธ์ ให้เป็นไปได้ด้วยดี ในอิริยาบถน้อยใหญ่ อย่างมีความสุข ด้วยการเจริญสติ ขอให้กิจการงานที่ข้าพเจ้าทำ
การงานที่ข้าพเจ้าทำ
มีกัลยาณมิตรที่ดี
มี
อุปถัมภ์ค้ำชูดูแล
ความ
สนับสนุนส่งเสริม ให้สำเร็จไปได้ด้วยดี
ให้สำเร็จไปได้
ทรัพย์ทั้งหลาย
ทั้งหลาย
ที่ยังไม่เกิด
ยังไม่
จากทิศทั้งหลาย ขอให้เกิดขึ้นแก่ข้าพเจ้า
ที่เกิด
ที่เกิดขึ้นแล้ว
ขึ้น
ขอให้เจริญงอกงาม
เจริญ
เพื่อได้สร้างบารมี
สร้างบารมี
ขอให้ครอบครัวของข้าพเจ้า
ขอให้ครอบครัว
มีความสุข
มีความสุข
อย่าทะเลาะเบาะแว้งกัน
เบาะแว้ง
มีความสมัครสมานสามัคคี
มีสมาสามัคคี
มีปัญญาทั้งทางโลกและทางธรรม
ทางโลกและทางธรรม
รู้หน้าที่
รู้หน้าที่
ที่จะกระทำต่อกัน
ที่จะกระทำต่อกัน
เพื่อสร้างบารมี
เพื่อสร้างบารมี
ขอให้บุตรธิดา
ขอให้บุตรธิดา
สามีภรรยา
สามีภรรยา
ของข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
มีความสุข
มีความสุข
มีความกตัญญูกตเวที
กตัญญูกตเวที
รู้หน้าที่
รู้หน้าที่
ที่จะกระทำต่อกัน
ที่จะกระทำ
เพื่อสร้างบารมี
เพื่อสร้างบารมี
มีปัญญาทั้งทางโลกและทางธรรม
มีปัญญาทางโลกและทางธรรม
ขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลาย
ขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลาย
ในสามสิบเอ็ดภพภูมิ
ในสามสิบเอ็ดภพภูมิ
มีความสุข
มีความสุข
ตามสมควรแก่อัตภาพของตน
สมควรแก่อัตภาพ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ตั้งจิตอธิษฐานไว้
อธิษฐาน
ที่พระนิพพาน สาธุ สาธุ
สา
สาธุ อนุโมทามิ กราบลาพระรัตนตรัยกัน อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ โมทนาบุญกับแม่ชีนะ สาธุ